เอาละครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้ง กับทีมังกี้รีวิวเกมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ FIFA Mobile เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดต ทีมหน่อยแล้วกันนะ ไม่ได้เล่นมานานมากเลยนะ จริงๆก็เล่นอยู่นะ แค่ไม่ได้อัดคลิปไว้เฉยๆนะฮะ อีเวนต์ ล่าสุดนะครับก็จะเป็น National Hero Worldwide นี้นะครับผมก็ไปเก็บตัวมาได้หลายตัวเลยนะฮะ เปลี่ยนไป เยอะมากๆ น่าจะครึ่งทีมเลยนะ มี มาติเนสนะ ที่ผมเปลี่ยนมีคาวานี่นะ คาวานี่นี่เคนมาแทนเคนนะฮะ แล้วก็เจมิเนสลาอูเจมิเนสมาแทนแวนเนอร์นะฮะ ซอนนี่มาแทนฟาตี้นะฮะ แล้วก็ เฮเรล่านี่มาแทนลาคิติกนะ แล้วก็ตัวนี้จำไม่ได้ว่าผมมาแทนใครนะ ผมลืมละ ก็ดาวี่มาแทนนะฮะ แล้วก็ บุ๊กมาแทนฟานไดนะ โอ้โห เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยนะอีเวนต์นี้นะฮะ ก็ โอเค เดี๋ยวเราเล่น head to head แล้วกันนะฮะ head to head ผมจะใช้แผนนี้นะฮะ ผมใช้ 451 นะฮะ เมื่อกี้ 442 เป็น VSA เนาะ 451 ก็ คงเป็นคาวานี่ไว้เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ แล้วก็ เป็น กองกลางตัวรุกก็มี 2 ตัวนะฮะ เป็นเฮเลล่าแล้วก็เนมานะฮะ แล้วก็ คูราโดนะครับ มาแทนเมื่อกี้นี้ ซาดิโอโซล่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นโหมดนี้ครับ โหมด match day นะ match day โอเค คะแนนเรา ตรงนี้เนาะเดี๋ยว โอเคน่าจะได้อะ ก็เขาก็จะให้ ผสมตัวนะ ก็คือมีไอคอนนะ มีNational Hero นะครับ ในอีเวนต์นี้นะครับ <coughs> โอ้ขออภัย ก็โอ้โห เอ้า เราล้าน โอเค ผมแฟนคลับ 1,450,000 นะฮะ ขออนุญาตปิดหน่อยครับ1,440,000 นิดๆนะครับ โอ้เย่ มาแล้ว ฮึบ ถึงเฉย คาวานี่ว่าไง โอ้โห ไม่ถึงครับ ซ้อนว่าไง <coughs> อ้าโอ้โหลูกนี้ เสียดายไม่ตรงนะครับ นี่ชนนิดนึง ซาดิโอโซล่า ฝั่งนั้นใช้เสื้อแมนซิตี้นะฮะ ของเราใช้เสื้ออีเวนต์โอ้เย่ ต้องบอกเลยว่า head to head เนี่ย เรื่องฝีมือนะครับค่อนข้างที่จะมีผลเยอะมากเลยนะฮะ ตัวนักเตะก็ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในเรื่องของการต่อบอลน่ะ ถ้าเราเล่นได้ก็ มีโอกาสที่จะชนะสูงนะฮะ ไปแล้วครับผม นี่มารับบอลต่อแล้วก็ส่งมาคืนกลางครับโอ้โหเอ้ยโอ้โห กำลังจะเข้าแล้ว โอ้โหสกัดออกมาทันนะเมื่อกี้ เนี่ย อ๋อ กำลัง กดจิ้มแล้วนะ บังเอิญกดพลาดไปนิดนึง โอ้ คาวานี่อึ๊บ ตรงนี้ลูดิโก้โอ้โห สัตว์เต็มข้อรอเต็มแข้ง ยังไม่เข้าสักกระแดงเดียวเลย เดล่าครับลูกนี้โอ้โห น่าจะเป็นอาตูแมนดี้นะเป็นโกฝั่งนู้นนะครับ ค่อนข้างที่จะ ลูกนี้ ว่าไงครับลูกนี้ว่าไงบุ๊ก บุ๊กกุ๊กกุ๊กกู ไม่เข้าครับยัง0-0อยู่นะครับ นาทีที่40แล้ว ปึ๊บ จังหวะนี้ครับ เบคแฮมว่าไงครับเบคแฮมบอกว่า <laughs> มีไหลคืนมาต่ออีกนะโอ้ นี้คาวานี่ว่าไงขอเหอะคาวานี่บอกขอเหอะ ลูดิโก้ ลูดิโก้อีกโอ้ยิงแล้วโอ้โหเป็นประตูไปแล้วเฮเลล่า1-0 ขอโทษครับพอดี อารมณ์ค้างนิดหน่อยครับผมพอดีเล่นให้เด็กมันดูครับผมเล่นให้ลูกเดียว เอาขวดนั้นก็ได้ขวดที่อยู่ในบ้านอ่ะขวดที่เป็นพลาสติกอยู่ในบ้าน ขออภัยฮะคุยกับลูกครับผม ตอนนี้ลูกกำลังโตฮะ ลูกใกล้สอบนี้ลำบากมากเลยนะช่วงนี้ อ่านหนังสือไม่ทันนะ ไม่ใช่ลูกนะคือผู้ปกครองเนี่ยอ่านหนังสือไม่ทัน แหม ลูกเรียนออนไลน์นี่สบายครูนี่ ภาระนี่มาอยู่กับผู้ปกครองเลยนะ <coughs> โหคูราโดนี่ค่อนข้างเร็วมากเลยนะฮะ <laughs> ขำมาเนย์มาบอกขอเหอะขอเหอะขอเหอะ ป้าบนี่ครับโชว์ครับผมจักรยานอากาศจากคาวานี่นะครับผมไม่เป็นประตูเพราะว่ามันล้ำหน้าก่อนนะจ๊ะ เซ็งเลย เบคแฮมว่าไงครับเบคแฮม ส่งขึ้นหลังครับเบคแฮม เฮ้ยอ้าวเฮ้ย เดียโก้มาราโดน่าบุกบอกว่ามอง ขอดูซิ เขาจะบุกยังไงเฮ้ยยิงว่ะโอ้มาร์ติเนสเซฟไว้ได้ครับผม บอกเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ อึ๊บนั่นโอ้ อุ้ยเกือบเกือบเกือบเฮ้ยมาร์ติเนส รับไว้คนเดียวครับผม ใครเนี่ย ไอ้จิตเจ็บขา มาแล้วครับ <coughs> ซอนบอกว่าเอาสบายมากเอาเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าจะ เสียลูกและลูกเมื่อกี้ เราดูซิว่าเราจะส่งให้ใครดี น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ใกล้สุด เนย์มาร์บอกว่าโอ้โหเบคแฮม วิ่งมาถูกทางแล้วลูกโอ้เย่ เย่ เนย์มาร์ เปิดมาให้คาวานี่ โอ้โห ซอนบอกเอ้ย ขอประตูจักหน่วยเนี่ยซอนบอกครับ ก็เลยจัดให้ซอนเต็มที่ครับผม2-0ครับผมจากลูกลักไก่นะครับผม ซอนเฮืองมินนะครับผม นาทีที่87นะครับลูกนี้ บล็อกไว้ได้แล้วก็ยิงสวนเมนดี้เข้าไปเป็น ประตูที่2นะครับผม ชิป ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชิป โดนชนออกก่อนนะ ไม่ลิงไม่เล็บไม่เร่งไม่รีบนั่นแหละครับ จังหวะนี้โอ้เย่ อย่าบอกว่าเป็นประตูที่3นะ เย่โอเคครับก็ไม่มีอะไรครับผม เป็นอันว่าลิเวอร์พูลชนะดิเซเว่น2-0นะครับผม ก็ สามารถกดคลิปติดตามกันได้นะครับ เขาจะทำคลิป น่าจะเป็น FIFA Mobile เป็นหลักนะครับเพราะผมก็ชอบฟุตบอลนะฮะใครที่ชื่นชอบฟุตบอลเราคือเพื่อนกันนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ